หลายคนถามกันเข้ามาว่าทำไมเป็นสิวไม่หายสักที รักษาจนท้อ อาจเป็นเพราะว่าคุณยังทำ ห้า สิ่งนี้อยู่หรือเปล่า สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้ว คลิปก่อนๆผมสอนวิธีการรักษาสิวไปแล้ว วันนี้จะมาชี้ให้เห็นอีกมุมหนึ่งของคนที่เป็นสิวรักษายังไง ก็ไม่หายสักที กับหัวข้อสิวไม่หายแน่ ถ้ายังทำ ห้า สิ่งนี้อยู่ พร้อมแนะนำสกินแคร์สำหรับคนเป็นสิว ปรับใช้ร่วมกับยาสิว ก่อนอื่นเลยคนเป็นสิวเนี่ยส่วนมากจะผิวมันแต่ผิวขาดน้ำก็คือว่าหน้ามันเนี่ยแต่ว่าความชุ่มชื้นในผิวน้อยทำให้หลายคนยังล้างหน้าผิดวิธี เพราะฉะนั้นความเข้าใจผิดที่หนึ่งสำหรับคนเป็นสิวผิวมันต้องใช้โฟมล้างหน้าที่หลังล้างแล้วรู้สึกผิวแห้งตึง ให้ความรู้สึกว่าสะอาดสุดๆ อันนี้เนี่ยเป็นความเข้าใจที่ผิดนะ ถ้ารู้สึกผิวแห้งตึงเอียดๆหลังล้างหน้าทันที แสดงว่าโฟมล้างหน้านั้นเนี่ยรุนแรงกับผิวมากเกินไปนะครับ นอกจากมันจะเอาคราบมันสิ่งสกปรกแล้วยังเอาโปรตีนกับไขมันดีที่ให้ความชุ่มชื้นผิวออกไปด้วย ระยะยาวเนี่ยอาจจะทำให้ปราการผิวเสีย ผิวแห้งแล้วก็สิวเห่อได้ รู้ไหมครับว่าคนที่เป็นสิวเนี่ยส่วนมากจะผิวมันแต่ผิวขาดน้ำก็คือผิวหนังเนี่ยมีปริมาณไขมันดีอย่างเช่นเซรามายน้อยกว่าผิวปกติทำให้เสียน้ำทางผิวมากขึ้นกักเก็บความชุ่มชื้นที่ผิวไว้ไม่ได้
แพ้ง่าย อักเสบง่าย และเป็นสิวได้ง่ายขึ้น
เพราะฉะนั้นโฟมล้างหน้าที่ดีเนี่ยต้องเอาสิ่งสกปรกคราบมันออกไปในขณะเดียวกัน ต้องไม่ให้ feeling รู้สึกแห้งตึงทันทีหลังล้างหน้านะครับ ซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าโฟมล้างหน้านั้นเนี่ยรุนแรงต่อผิวมากเกินไป โฟมล้างหน้าที่แนะนำสำหรับคนเป็นสิวผิวมัน หนึ่ง เลยคือแนะนำรูปแบบโฟมมากกว่ารูปแบบครีม สอง เลยคือไม่มีสารทำความสะอาด หรือว่า surfactant ที่รุนแรงต่อผิว อย่างเช่นโซเดียมลอริลซัลเฟตหรือว่า เอส แอล เอส และ สาม คือมี พี เอช balance ใกล้เคียงกับผิวของเราคือ สี่จุดห้า ถึง หกจุดห้า ตัวอย่างโฟมล้างหน้าอย่างเช่น Neutrogena Deep Clean Acne Foaming Cleanser สำหรับแบรนด์ Neutrogena เนี่ยหลายคนน่าจะรู้จักโฟมล้างหน้าของเขาอยู่แล้วนะครับ ตัว Acne Foam Cleanser เนี่ยมี surfactant สาม ตัว ตัวแรกเลยคือ Sodium Cocoyl Glycinate ตัวนี้เนี่ยเป็น Amino Base นะครับ
กรดอะมิโนเป็นส่วนประกอบของ Natural Moisturizing Factor หรือ เอ็น เอ็ม เอฟ สารให้ความชุ่มชื้นตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นสารสำคัญของปราการผิว
เป็นสารลดแรงตึงผิวชนิดประจุลบ มีความอ่อนโยนสูง ให้ความชุ่มชื้น และให้ฟองมาก ตัวที่สองก็คือโซเดียมโคโคอิลไอซีไทโอเนตนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นสารลดแรงตึงผิวชนิดประจุลบเช่นกัน อ่อนโยนเป็นพิเศษ แล้วก็มักจะใส่ในสูตรที่ต้องการความอ่อนโยน อย่างเช่นสบู่เด็ก หรือว่าแชมพูเด็ก ให้ฟองมากเช่นกันนะครับ และตัวที่สามก็คือ cocamidopropyl betaine ตัวนี้เนี่ยเป็นสารลดแรงตึงผิวชนิดประจุลบและประจุบวก หรือว่า amphoteric อ่อนโยนให้ความชุ่มชื้น และไม่ระคายเคืองเหมือน เอส แอล เอส ตัว Acne Foaming Cleanser เนี่ยมีส่วนผสมที่ช่วยเรื่องของสิวอย่างเช่น ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ Salicylic Acid นะครับ ช่วยละลายหัวสิว ลดอักเสบ แล้วก็คุมความมัน มี ไอ พี เอ็ม พี หรือว่าสารสกัดจากใบไทม์ตัวนี้เนี่ยมีฤทธิ์ antibacterial ฆ่าเชื้อก่อสิว กลีเซอรินให้ความชุ่มชื้น และที่สำคัญคือ พี เอช balance ใกล้เคียงกับผิวเราโดยรวมก็เป็นโฟมล้างหน้าสำหรับคนที่ผิวมันเป็นสิวแต่มีข้อตินิดนึงนะครับ คือมีน้ำหอม แต่ว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ที่เป็น rinse off product ไม่ได้ทาทิ้งไว้ ส่วนมากไม่มีปัญหานะครับ ความเข้าใจผิดข้อที่สองเลยก็คือว่าถ้าเกิดหน้ามันเนี่ยจะต้องล้างหน้าบ่อยๆ สิบโมงหน้ามันล้างที เที่ยงหน้ามันล้างที บ่ายโมงหน้ามันล้างทีล้างวันหนึ่ง สี่ห้ารอบจะช่วยลดอาการหน้ามันได้ อันนี้เนี่ยผิดนะครับ ทุกสภาพผิวแม้ว่าเราจะผิวแห้งผิวมันผิวผสม ควรล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าที่อ่อนโยนต่อผิววันละสองครั้งเช้าเย็น แต่ถ้าเกิดวันไหนมีกิจกรรมกลางแจ้งหรือว่าออกกำลังกายแล้วเหงื่อออกเยอะเนี่ยสามารถล้างหน้าอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สามหลังจากออกกำลังกายได้สำหรับความเข้าใจผิดข้อที่สามนะครับคนผิวมันไม่จำเป็นจะต้องทามอยเจอไรเซอร์อันนี้เนี่ยเป็นความเข้าใจผิดมากๆนะครับมอยเจอไรเซอร์เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว แม้ว่าเราจะผิวมันเป็นสิวก็ต้องทามอยเจอไรเซอร์เพียงแต่อาจจะเลือกมอยเจอไรเซอร์ที่เบาบางนะครับอย่างเช่นในรูปแบบเจลหรือว่าโลชั่นเพราะอย่างที่บอกไปว่าผิวของคนเป็นสิวเนี่ยมักจะผิวมันแต่ผิวขาดน้ำและการรักษาสิวเนี่ยยาสิวส่วนมากระคายเคืองผิวการทามอยเจอไรเซอร์จะลดอาการระคายเคืองจากยาสิวได้ตัวอย่างมอยเจอไรเซอร์สำหรับคนผิวมันเป็นสิวนะครับอย่างเช่น CeraVe Moisturizing Facial Lotion พี เอ็ม ตัวนี้เนี่ยเป็นมอยเจอไรเซอร์เสริมชั้นผิวนะครับให้ความชุ่มชื้นยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมี ceramide หนึ่ง สาม แล้วก็ หกขีดสอง รวมถึงมี สี่เปอร์เซ็นต์ niacinamide ช่วยลดอาการระคายเคืองจากยาสิวปลอบประโลมแถมยังลดรอยดำจากสิวได้ด้วยวิธีใช้มอยเจอไรเซอร์นะครับแนะนำให้ทาวันละสองครั้งเช้าเย็นแล้วก็ทาอีกครั้งก่อนนอนก่อนทายาสิวโดยทาบางๆทั่วหน้านะครับเว้น สามถึงห้า นาทีรอซึมและจึงทายาสิวกลุ่มกรดวิตามิน เอ ไม่ว่าจะเป็นเทรติโนอิน ดิฟเฟอริน หรือว่าอีพิดูโอจะช่วยลดอาการระคายเคืองได้ ความเข้าใจผิดข้อที่สี่เลยคือเป็นสิวห้ามทากันแดด อันนี้เนี่ยผิดนะครับ รังสี ยู วี ทำให้รอยดำสิวเข้มขึ้น แล้วก็ทิ้งรอยไว้นานขึ้น รวมถึงเราพบว่ารังสี ยู วี เนี่ยจะทำให้สิวอักเสบมากขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นคนเป็นสิวเนี่ยควรทากันแดดนะครับโดยกันแดดที่แนะนำสำหรับคนเป็นสิวควรมีค่า เอส พี เอฟ อย่างน้อย สามสิบถึงห้าสิบ พี เอ สามบวกถึงสี่บวก ตัวอย่างเช่น La Roche-Posay Invisible Fluid ตัวนี้เนี่ย เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก พี พี ดี สี่สิบหก กันแดดตัวนี้นี่เนื้อเหลว เพราะฉะนั้นวิธีการใช้คือบีบมาปริมาณเท่ากับเหรียญสิบ สองเหรียญ จากนั้นทาบางๆทั่วหน้าก่อนออกแดด สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ถ้าวันไหนต้องออกแดดจัดหรือว่าเหงื่อออกเยอะเนี่ยแนะนำทาซ้ำทุก สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ และความเข้าใจผิดข้อสุดท้ายข้อที่ห้าคือสิวเป็นเรื่องของวัยรุ่นพอหมดวัยมันก็จะหายไป ข้อนี้เนี่ยผิดมากๆนะครับ หลักการรักษาสิวง่ายๆคือเป็นสิวต้องรีบรักษา ถ้าไม่รักษาสิวไม่หาย และยิ่งปล่อยสิวทิ้งไว้นานเนี่ยจะรักษายากขึ้น และมีโอกาสสูงที่หายแล้วจะทิ้งรอยดำรอยแดง รวมถึงแผลเป็นหลุมสิวซึ่งรักษายากกว่าสิวมากๆนะครับ ผมมีคลิปสอนการรักษาสิวเบื้องต้นอยู่แล้ว แต่ว่าจะสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับสำหรับคนที่เป็นสิวรุนแรงน้อยคือส่วนมากเป็นสิวอุดตัน และมีสิวอักเสบ ตุ่มแดง ตุ่มหนอง รวมกันทั่วหน้าเนี่ยไม่เกิน สิบ จุด สามารถรักษาสิวได้ด้วยยาทานะครับ ตัวแรกเลยคือเบนโซอิลเปอรอกไซด์อย่างเช่นเบนแซค แอคเนเดิร์ม บี พี หรือเดอร์มาแคลร์เบนโซอิลอัลควาเจล ตัวนี้เนี่ยเป็นยาสิวที่เด่นในการลดการอักเสบ แล้วก็ฆ่าเชื้อแบคทีเรียก่อสิวนะครับ เหมาะสำหรับสิวอักเสบ วิธีการใช้ก็คือทาบางๆทั่วหน้าก่อนล้างหน้า ทิ้งไว้ ห้าถึงสิบห้า นาทีแล้วล้างออกวันละสองครั้งเช้าเย็น ตัวต่อมาก็จะเป็นกลุ่มยาทาฆ่าเชื้อสิว อย่างเช่น คลินดาเอ็ม คลินดาลินเจล หรือว่าโรบาพวกนี้เนี่ยใช้แต้มสิวอักเสบเฉพาะจุดนะครับ วันละสองครั้งเช้าเย็น ไม่แนะนำให้เอามาทาทั่วหน้าเป็นโทนเนอร์ แล้วก็พอสิวอักเสบหายแล้วเนี่ยแนะนำให้หยุดใช้ทันที และข้อสำคัญเลยคือควรใช้ร่วมกับเบนโซอิลเปอร์ออกไซด์เพื่อป้องกันการเกิดเชื้อดื้อยา และกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มกรดวิตามิน A อย่างเช่น เทรติโนอิน ดิฟเฟอริน หรือว่า อีพิโดเลือกใช้เพียงตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ยาสิวในกลุ่มกรดวิตามิน A เนี่ยจะเด่นในการรักษาสิวอุดตันนะครับ แต่ว่าก็รักษาสิวอักเสบก็ได้ แล้วก็ที่สำคัญคือช่วยป้องกันสิวอุดตันจุดใหม่ได้ วิธีการใช้ก็คือบีบออกมาแค่เม็ดถั่วนะครับ ทาบางๆทั่วหน้า เป็นใต้ตา ร่องจมูก แล้วก็รอบปาก สำหรับใครที่มีปัญหาสิวมากโดยเฉพาะเป็นสิวอักเสบเนี่ยอย่าลืมปรึกษาคุณหมอก่อนนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนที่เป็นสิวมานานไม่หายสักที แล้วก็ช่วงนี้ใส่แมสสิวเป็นมากขึ้น อย่าลืมมอยเจอไรเซอร์สำคัญมากนะครับ รวมถึงการล้างหน้าแล้วก็การทากันแดดเนี่ยสำคัญไม่แพ้การรักษาสิว ใครที่มีเพื่อนเป็นสิวเรื้อรังไม่หายสักทีอย่าลืมส่งคลิปนี้ให้เขาดูนะครับและจากข้อมูลพบว่าคนที่ดูคลิปส่วนมากยังไม่ได้กด subscribe ช่องนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ครั้งหน้ามีคลิปใหม่ออกมาจะได้มี notification แจ้งเตือน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ